คุณค่าของสมาธิโดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนฝึกปฏิบัติต่อเนื่องเต็มที่ ผลผลย่อมเกิดมีตามมา เพราะฉะนั้นจงก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆ แต่การพิจารณาในเวลานั่งสมาธินั้น ท่านไม่ให้พิจารณาหมด เพราะจะเกิดความฟุ้งซ่าน พิจารณาเพียงชั่วระยะ พอชั่วระยะแล้วก็ละทิ้ง เมื่อทำอย่างนี้จิตมันก็หลุดพ้น คือหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนา แต่เรื่องของการปฏิบัตินี้ท่านทั้งหลายจงพากันระวัง อย่าทำจิตของเราให้เกิดความโลภ ให้พยายามตั้งอุตสาหะเข้าไป จะพบก็ตามไม่พบก็ตาม จะเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตาม จะเป็นก็ตาม จะไม่เป็นก็ตาม จะทำอย่างไรก็ตาม เรามีหน้าที่ทำ ทำเรื่อยไป แต่เมื่อมีกิเลสเกิดขึ้นแล้ว เราก็แก้ไขตามที่เรามีความรู้ในที่สุด สมถะเต็มที่ วิปัสสนาเต็มที่ เราก็จะพบหนทางอันบริสุทธิ์